สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้เงินไหลมาด่างเหลืองครับ วันนี้เราจะมาตัดตามจำนวนกันนะครับ นี่ครับมีทั้งหมด แต่ฝั่งขวามันจะเขียวนะครับ เหมือนจะเขาจะฝั่งขวาเขียว แต่ก้านเขาก็ยังด่างนะครับ ฝั่งขวา มีทั้งหมด ดูลายนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ใครสนใจเดี๋ยวผม ทักติดต่อเพจมาครับ เริ่มต้นที่ 2,500 นะครับมีใบใหญ่ๆช้ำๆเลยครับ 2,500 ถึง 3,500 นะครับ แบ่งในราคาแบ่งปันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาทางเพจนะครับ เลือกจอบกันก่อนนะครับ การนี้เขียวใบเขียวผมก็เลยยกมาแค่2นะครับอันนี้ผมจะชำน้ำไว้ก่อนนะครับ ถ้ารากสั้นอย่างนี้เราชำน้ำได้นะครับรอยาวแล้วเราก็ไปชำดินนะครับ ยอดนี้อาจจะขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ก้านเขาด่างนะครับนี่ดูได้เลย แต่ใบเขาไม่เขียวนะครับ อย่างนี้ใครสนใจอยากเอาลองไปรุ่นก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวปล่อยราคาให้เบาๆนะครับ500 600ก็เอาไปรุ่นได้นะครับ นี่ดูก้านเขาด่าง แต่ตาเขาแทงมาทางเขียวนะครับ <laughs> ต้องพยายามตัดให้มันเฉียงๆเข้าไปนะครับ ตัดประมาณ ข้อกลางลำต้นนะครับ นี่ก็ตัดประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแกะสักครู่นะครับ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก้อนนี้ครับ ต่อเลย ต่อจากเมื่อกี้นะครับ คือมันใช้เวลาแกะนานเกินไปนะครับ ผมเลยกลัวคลิปมันจะนานมันจะช้าอึดอัดเกินไปนะครับ ผมเลยแกะเสร็จแล้วก็ให้ดู อันนี้ก็เป็นตอเก่านะครับ ผมเหลือไว้ล่าสุดเป็นด่างไว้ ให้เขาทำยอดต่อ ต้นใหม่นะครับ นี่นะครับ ได้ด่างมา 2 3 4 6ใบนะครับ กับเขียวอีก 4นะครับ 4 5เขียวอีก5นะครับ เขียวแต่ก้านมัน ด่างนะครับผมให้ดูก้านก่อน นี่ ดูก้านก่อนครับ เอาไปลุ้นได้นะครับ500 600 700 800อะไรก็ว่ากันไป ประมาณ500นี่นะครับเอาไปลุ้นดู นี่นะครับ นี่ก็ใบสวยๆลายสวยๆเลย ใครสนใจก็ทักมาทางเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้หน้าเพจด้วยนะครับ นี่ก็ทาปูนแดงแล้วเอาไปใส่วัสดุปลูกได้เลยครับสำหรับใครที่ ตัดขยายพันธุ์ โอเคครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไปดู หน้าเพจได้นะครับเผื่อใครสนใจก็วิธีตัดขยายพันธุ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ